สาดน้ำมีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมกันปะแป้ง สืบสานประเพณีของเรามาในทุกๆปี
มาแล้วแม่ 7HD Charity Concert เพราะรักคือการให้ นะจ๊ะฮะจ๊ะ
นครศรีธรรมราชครับ สงกรานต์ปีนี้ต้องปรับตัวเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ โดยการหันมาตักบาตรที่หน้าบ้านนะฮะแยกกันเป็นจุดๆแต่ละครอบครัว มีการเว้นระยะห่างของโควิด -19 ทำให้บรรยากาศนั้นเงียบเหงา
ข้าง เดี๋ยววันนี้เราจะเอาอีกข้างหนึ่ง
เอาจริงอะ
ไม่เอา
โอ้ยวันนี้ท้องฟ้าสีแบบ candy มากๆ
ที่จะมาถึงช่วงที่ห้ามปะแป้งกัน
ทำแหละ
แต่นี่คือบรรยากาศของข้าวสารณวันนี้ค่ะ
อยู่ที่หน้าอก
เนี่ยปีนี้
นั่นนั่นล่วงลง